สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ เที่ยงวันทันเหตุการณ์ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อยู่กับพี่หนุ่มกรรชัย หมวยอริสรา พร้อมด้วยล่ามภาษามือคุณกนิษฐารัตนสินค่ะ
เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมสามารถร่วมพูดคุยกับเราสองคนได้เลยนะครับผ่านทางแฟนเพจของ สาม plus News แล้วก็เที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมครับอ้าวโอเควันนี้
วันนี้ห้องส่งเราได้รับเกียรตินะคะ จากคณะครูในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร Smart Teacher ค่ะ โดยคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดค่ะ มาดูงานที่ช่องสามค่ะ สวัสดีคุณครูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
โอเควันนี้มาชมห้องส่งนะฮะ
ค่ะ
โอเค นะครับเป็นไงครับโอชอบไหมอยู่ในนี้บรรยากาศ
ค่ะ <laughs>
ครับ
ค่ะ
ดีไหมดีนะวันหลังมานั่งโต๊ะโหนกระแสก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> เพื่อเพื่ออยากจะลองมานั่งดู
ค่ะ อืม
<laughs> นะครับอ้าวนะครับก็เดี๋ยววันนี้ลองดูการทำงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะวุ่นๆหน่อยอะค่ะ ก่อนเข้ารายการ
ครับผมเป็นเป็นครูใช่ไหม
ค่ะ
เป็นครูเลยนะครับคือดูแล้วจะไปสอนนักเรียนใช่ไหม อย่าจำสิ่งไม่ดีไปสอนนะ <laughs> ผมหยอกครับดีทั้งหมดครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
อืม
อ้าวโอเคคุณผู้ชมครับไปดูข่าวแรกวันนี้นะครับที่ขอนแก่นนะครับ